สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง petedn นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนสร้างแม่ค้าขายไอศครีมนะครับ ผมจะให้แม่ค้าเนี่ยมาขายไอศครีมในรถขายไอติมของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีในการทำเลยนะครับ นี่ไงรถขายไอศครีมนี่ไง ผมจะให้แม่ค้าขายไอศครีมในรถนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ทีนี้กดไปที่รูปกระดาษนะครับ ปุ่มที่3นะครับกดเข้าไปเลยนะ แล้วก็กดไปที่สิ่งที่มีชีวิตนะครับ แล้วก็กดบวกนะ กดไปที่เพิ่มบวกแล้วก็กดสร้างตรงบวกอีกครั้งนะครับ ทีนี้ก็กดสร้างอีกครั้ง แล้วก็กดบวกนะครับ ทีนี้ก็มากดบวกตรงนี้นะครับ กดบวกอีกทีนะ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาไอ้ตัวไหนเนี่ย มาขายของให้เรานะ เดี๋ยวผมเอาแม่ค้าตัวนี้แล้วกัน ไอ้ตัวผู้หญิงนี้แล้วกัน หรือว่าเราจะเอาโมเดลที่เราโหลดมาก็ได้นะครับ หรือว่า skin หรือว่าตัวละครของเราก็ได้นะ ผมจะเลือกเอาแม่ค้าตัวนี้แล้วกันนะ กดยืนยันไป ทีนี้ก็ กดมาที่ข้างล่างนะครับ กดมาที่ข้างล่างกดมาสุดเลยนะ ตรงนี้นะครับ กดไปที่สร้างร้านค้าใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะว่าจะ ตั้งชื่อร้านว่าอะไร ทีนี้ก็มากด สร้างสินค้านะครับ เลือกได้เลยนะครับว่าจะขายอะไร ผมจะขายเป็นไอศครีมนะครับแล้วก็กดบันทึกนะครับ ทีนี้ก็ กดสร้างสินค้าใหม่นะครับ ผมจะเลือกขายเป็นไอศครีมสีส้มอีกนะ กดให้หมดเลยว่าจะขายอะไรนะ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็มากดตรงที่แก้ไขนะ แล้วก็กดลบตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ กดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ ว่าเราจะซื้อด้วยอะไรนะ เดี๋ยวผมซื้อด้วย ถุงเงินสีม่วงนะ ซื้อด้วยถุงเงินสีม่วง7อัน แล้วก็ถุงเงินสีทอง3อันนะครับ อันนี้ก็คือผมเปลี่ยนทุกอันหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็มากดบันทึกได้เลยนะครับ กดบันทึกนะ อ๋อเขาให้ ต้องเขียนคำอธิบายนะครับ ว่าร้านของเราเนี่ย เป็นร้านแบบไหนนะ เป็นร้านขายไอศกรีมนะครับ ก็เขียนไปว่าขายไอศกรีมนะครับ ร้านขายไอศกรีม ทีนี้ก็มากดบันทึกได้เลยนะครับ เอา พอเขาให้ ตั้งชื่อนะครับ เดี๋ยวผมก็เขียนเป็นร้านขายไอศกรีมนะครับ ทีนี้ก็มากดบันทึกได้นะครับ ทีนี้ก็มาติ๊กแล้วก็กดเพิ่ม ทีนี้ก็มากดเข้าเกมนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้เรามากด ตรงที่กระเป๋าของเรานะครับ แล้วก็กดไปที่ช่องนักพัฒนานะ ทีนี้เลื่อนมา เลื่อนไปสุดๆเลยนะ เลื่อนไป นี่นะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาวางกัน เอาวางไม่ได้ เดี๋ยวทุบตรงนี้ออกไปก่อน ได้ละ เดี๋ยวเรามาลองกันว่า เขาขายได้ไหม เขาจะขายไอศครีมให้เราไหม เอาเดี๋ยวขยับน้องไป ข้างหน้านิดนึงนะ เขาเตี้ยเกินไปอ่ะ เรามองไม่เห็นเลย มากดดูว่าเขาจะขายไอศครีมไหม อ๋อมันมีร้านค้าอันนี้ด้วย ร้านค้านักพัฒนา เมื่อกี้ผมเปิดช่อง ร้านค้านักพัฒนาไว้ไง นี่ไงอยู่ตรงนี้เอง นี่ไงเขาก็ขายไอศครีมให้เรานะ เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะ เอาร้านค้านักพัฒนาออกนะ กดไปที่ตัวเขาอีกครั้งนะครับ กดไปที่ร้านค้านะ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ไง กดปิดไปนะครับ ร้านค้านักพัฒนาก็ปิดไปนะ อ๋อเราต้อง เข้าเกมก่อนเหรอ เราต้องบันทึกก่อนนะ เดี๋ยว กดบันทึกแล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับ เข้าเกมใหม่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ทีนี้เรามากดดูตรงเขานะ ตรงแม่ค้า ว่าไอ้ช่องนักพัฒนาออกหรือยัง ช่องร้านค้านักพัฒนา หายไปแล้วนะครับ ร้านค้านักพัฒนาหายไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขยับให้เขา ไปอยู่ในรถนะ เดี๋ยวเปลี่ยนที่ของเขา เอา มายืนตรงกลางได้ไหม มายืนตรงเนี้ย ขยับไปขยับไปเอาจะขึ้นทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฆ่าเขาทิ้งก็ได้ เดี๋ยวเราวางใหม่ ยิง ยิง เอา แล้วทำไมไม่มีหลอดเลือดวะ หรือว่าเราต้องใช้ปืนอันนี้ ปืนอันเนี้ย ใช้ได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองกัน เอ้า ปืนไอ้นี้ก็ใช้ไม่ได้หรอ เดี๋ยวยิงอีกครั้ง ล่วงละล่วงละ เดี๋ยวเราจะมาวางเขาใหม่ วางตรงนี้ มองเห็นไหม มองเห็นอยู่นะครับถ้าเหยียบเก้าอี้มันก็จะมามองเห็นนะ แล้วเราแตะก็ถึงไหมเนี่ย สมมุติว่าถ้ามีคนมาซื้อไอศครีมอะไรเงี้ยเราจะแตะตัวเขาถึงไหมอ่ะ ถึงอยู่นะถึงอยู่ ถึงจะปิดตรงนี้ก่อน แล้วถ้าเขาเดินไปข้างในนั่นล่ะ เอาแล้วจะแตะเขาถึงไหมเนี่ย ลองแตะดู แตะถึงอยู่นะ ถึงอยู่ทีนี้ผมจะมาเพิ่มไอศครีมนะครับ เพิ่มไอศครีมที่ไม่มี นมโรยข้างบนน่ะ ไอศครีม มันจะมีแค่โคนอย่างเดียวนะ มันก็จะราคาถูกกว่าไอ้นั่นนะ เดี๋ยวเรามากดบันทึกนะครับ กดบันทึกแล้วก็กดเข้าเกมใหม่นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อุ๊ยทำไมเข้าเกมนานจัง เข้ามาละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาจะขายไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน แตะไปที่แม่ค้านะ แตะไปที่ตัวแม่ค้าเดี๋ยวเลื่อนมาดูนี่ไง ไอศครีมอันนี้มันจะมีแค่โคนอย่างเดียวนะ มันจะไม่มีนมโรยข้างบนนะครับ มันก็จะราคาถูกกว่านะ ราคาก็แค่ ถุงเงินสีม่วง5แล้วก็ ถุงเงินสีทอง2นะครับ แต่ไอตัวที่มีนมโรยข้างบนนะครับ ก็จะราคาแพงกว่านะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีในการทำแม่ค้าขายไอศครีมนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ